เมื่อก่อนผมเป็นครูสอนวิชาภูมิศาสตร์และวิชาประวัติศาสตร์ ปกติผมต้องไปค้นคว้าข้อมูลในหอสมุดแห่งชาติ ต่อมาก็มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งผูกเปียสองข้างเข้าไปค้นข้อมูลอย่างจริงจัง ว่างก็สนทนากันถึงเรื่องวิชาการ อยู่มาวันหนึ่งนักเรียนหญิงคนนั้นก็ชวนผมไปเที่ยวบ้าน โดยบอกว่าจะให้พ่อเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อ ในฐานะที่ให้ความรู้ด้านวิชาการ โดยมีการนัดแนะกันที่พระราชวังดุสิตสวนจิตรลดา โดยเธอบอกว่าเมื่อเข้าประตูที่หนึ่งแล้วขอให้บอกกับคนที่เฝ้าประตูโดยคำพูดนี้ครั้นถึงวันนัดหมาย ผมก็เดินทางไปโดยรถแท็กซี่ เมื่อเข้าประตูผมก็ไม่ได้สงสัย คงบอกเจ้าหน้าที่ตามนั้นถึงชั้นที่สองผมก็บอกตามนั้นอีก เจ้าหน้าที่ก็อัธยาศัยดี ให้ความเคารพผมอย่างยิ่ง แต่พอถึงชั้นที่สามผมก็เริ่มเห็นภาพชัดเจนว่า แท้ที่จริงเด็กผู้หญิงคนนั้นคือ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เฉลิมพระยศนี้ พอผมนึกออกก็เริ่มสั่นแล้ว เมื่อรู้ว่านักเรียนหญิงคนนั้นคือสมเด็จพระเทพ ผมก็ประหม่าและแล้วก็ถึงที่นัดพบ สักครู่พระองค์ก็เสด็จออกมาแล้วตรัสปฏิสันถาน ถึงตอนนี้ผมก็ก้มลงกราบกับพื้น และที่ทำให้ผมสั่นยิ่งขึ้น ก็คือตอนนี้ผมรู้แล้วว่าคุณพ่อของเด็กผู้หญิงคนนี้คือใคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จออกมาทรงมีพระพักตร์ที่ยิ้มแย้ม แล้วตรัสว่าเห็นลูกสาวบอกว่าเป็นเพื่อนกัน เมื่อพระองค์ตรัสดังนี้ ผมก็ก้มลงกราบด้วยความประหม่าเป็นที่สุด แล้วกราบบังคมทูลว่ามิเป็นการบังอาจพระพุทธเจ้าข้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณตรัสว่า ขอให้ทำตัวตามปกติ ไม่ต้องประหม่าหรือกลัวแต่อย่างใด พระองค์ตรัสขอบใจที่ได้เป็นเพื่อนสนทนาในวิชาการดังกล่าว จากนั้นพระองค์ก็ตรัสว่าอันที่จริงก็มีผู้อยากขอเข้าเฝ้าเป็นจำนวนมาก บางรายก็ขอนำเงินขึ้นทูลเกล้า แต่เราก็ไม่สามารถจะรับเงินของบางคนได้ เราจะรับเงินของเขาได้อย่างไร ในเมื่อเงินที่เขานำมาถวายเรานั้นเป็นเงินที่เกิดจากการขายแผ่นดินของเรา เราจึงรับเงินนั้นไม่ได้ พระองค์ทรงต้องการสิ่งใด พระองค์ทรงตอบว่า เราก็ขอตอบว่า เราต้องการคนที่ซื่อสัตย์ เพราะคนที่ซื่อสัตย์คือสมบัติของพระราชา ผมก้มลงกราบถวายบังคมพระองค์อีกครั้ง ด้วยความซาบซึ้งน้ำตาไหลในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้แก่ครูสอนหนังสือเล็กๆ คนหนึ่ง พระราชดำรัสของพระองค์ทรงมีคุณค่ายิ่งต่อชีวิตของผม จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว เป็นอาหารที่ผมรับประทานแล้วอิ่มตลอดชีวิต ผมอยากจะเรียนท่านให้ทราบเพียงเท่านี้ ถ้าท่านจะกรุณานำไปเล่าให้คนทั้งหลายได้รับทราบ ก็จะเป็นลาภของคนที่ฟัง เขาจะได้รู้ว่าพวกเขาควรทำอย่างไร จึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนของพระราชา
เจ็ดสิบล้านดวงใจ ขอตรึงไว้ให้หนึ่งองค์ราชัน สืบสานในประณิธานเป็นการตอบแทน